กันแต่ว่าคนที่เยอะที่สุดคือ
유겸, 마크, 제이비, 그 다음이 뱀뱀, 그 다음 잭슨, 영재인 것 같아요.
ครบวงแล้วฮะ
ตามนี้
คุณจินยองฮะครบครบทั้งวงแล้ว
ตามลำดับนี้
네, 제일 많은 비중 을 차지하는.
อันนี้คือที่ที่ผมพูดชื่อคือตามลำดับ memory เยอะใช
อ๋อตามลำดับตามลำดับอ่า
่
같이 많이 안 찍었어요.
ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยกันนะคะ
제가 혼자 막 엄청 찍었어요.
เพราะผมเป็นคนถ่ายให้ member
อ่ะถ้าอย่างนั้นชอบถ่ายใครที่สุดในบรรดา member ทั้งหมด
뱀뱀? 뱀뱀 아니면 사실 마크는 항상 잘 나왔고 그냥 그냥 찍으면 나와요.
ก็คือจะบอกว่า member ที่แบบถ่ายแล้วออกมาดีหรือว่าถ่ายแล้วรู้สึกสนุกด้วยก็คือคุณแบมแบมมาร์คแต่ว่าคุณมาร์คนี่คือถ่ายยังไงก็รูปออกมาดีมากๆ
근데 뭔가 어, 모델 같다는 유겸이랑 뱀뱀인 것 같아요.
แต่เวลาถ่ายแล้วรู้สึกหืมเหมือนโมเดลมากๆก็คือยูกยอมแล้วก็แบมแบม
อ๋อ อ๋อ
저는 아무도 안 찍어주네요.
แต่ไม่มีไม่ค่อยมีใครถ่ายผมเลยเนาะ
<laughs> 오케이. 자.
มากล่อง